ข้อสิบสี่ ประเทศจีนเกิดยุคเข็น จุดจุดจุด โจรโพกผ้าเหลืองเที่ยว จุดจุดจุด เมืองน้อยใหญ่ หัวเมืองต่างๆพากัน จุดจุดจุด ชิงความเป็นใหญ่ ข้อหนึ่ง จลาจล ปล้นสะดม แข็งเมือง อ่ะ ทีนี้พี่อ่านแค่ช้อยเดียว ถามว่าทำไมพี่อ่านแค่ช้อยเดียว เพราะว่าทุกช้อยเนี่ยเหมือนกันหมดเลยจริงปะ แต่ว่ามันต่างกันที่คำสะกดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าพี่อ่านทุกข้อพี่ก็อ่านประโยคเดิมถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อ่ะ คือเขาอ่ะให้เนื้อเรื่องมาคร่าวๆเป็นบทความสั้นๆ แล้วเว้นวรรคเพื่อให้น้องอ่ะ เอาคำที่เหมาะสมไปใส่ ซึ่งปกติโจทย์แนวเนี้ยถ้าไม่เอาคำที่ต่างกัน ก็เป็นคำที่เหมือนกันแต่สะกดไม่เหมือนกันถูกปะฉะนั้นข้อนี้เป็นแนวของการหาคำที่สะกดไม่เหมือนกันน้องก็ดูซิว่า เฮ้ย เราควรจะเอาคำไหนไปใส่ อย่างเช่น ประเทศจีนเกิดยุคเข็น จลาจล โจรโพกผ้าเหลือง ที่น้องก็ต้องดูว่า เฮ้ย คำว่าจลาจลเนี่ย มันต้องเขียนยังไงถูกปะ มีระหว่างจารารอเรือกับจารารอลิง พี่ถามว่าคำว่าจลาจลควรใช้แบบไหนนะ อ่า น้องบางหลายคนตอบได้เลยจริงปะว่าจลาจลต้องเขียนเป็นลอลิง แต่ถ้าเกิดเป็นจราจรล่ะ จราจรก็ต้องเขียนเป็นอย่างนี้ถูกไหมรอเรือ ซึ่งข้อนี้ก็ผิด มาเริ่มดูซิว่าเฮ้ย แล้วประโยคต่อไปล่ะ โจรโพกผ้าเหลืองเที่ยวจุดๆๆเมืองน้อยใหญ่ มันคือการปล้นสะดมถูกไหม เพราะว่าปล้นสะดมทั้งสองข้อ พี่ถามว่าปล้นสะดมแบบไหนเขียนถูก ปล้นสะดมที่เขียนถูกต้องมีพอสำเภาไหม ไม่มีนะค่ะ ปล้นสะดมที่ถูกต้องจะต้องไม่มีพอสำเภาถูกไหม เพราะว่าอะไร ปล้นสะดมมันต้องไม่มีพอสำเภา ส่วนข้อสี่ เอ้ยขอโทษทีมึง เพราะฉะนั้นก็เหลือข้อสี่ข้อเดียว ส่วนมาดูข้อสุดท้ายหัวเมืองต่างๆพัง พากันชิงความเป็นใหญ่คือแข่งกันแข่งเมือง ซึ่งแข่งเมืองเหมือนกันทุกข้อเลยจริงปะ แข่งเมืองก็คือเขียนอย่างนี้ ก็คือแข่งเมืองก็คือหมายความว่า ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ยอมเป็นทาสเขาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาคำไปเติมในช่องว่างเราก็จะได้เป็นจราจล ปล้นสะดมแล้วก็แข่งเมืองซึ่งตรงกับช้อยข้อสี่นะคะ ข้อนี้